สวัสดีค่ะทุกคนอะรอคนเข้ามาก่อนนะคะตอนนี้เรา
รอคนเข้ามาก่อน
ไลฟ์สดกันอยู่ที่ตลาดกิมหยงนะคะ จังหวัดสงขลามาดูความยิ่งใหญ่ของขบวนพาเหรดวันนี้นะคะ นี่เลย ชุดเขาเรียกว่าเป็นชุดประจำจังหวัดสงขลานะคะของดีประจำจังหวัดสงขลา
ของดีประจำจังหวัด สงขลา
ซึ่งจะบอกว่าตอนนี้กำลังฮอตเลย
เอ่อกำลังฮอต
อากาศกำลังฮอตเลยนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้เรารอเขาปิดถนนสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็ใกล้จะเริ่มขบวนแล้วนะคะตอน่นี้แฟนคลับที่กำลังมาหน้างานจะบอกว่าต้องรีบมานะคะ
ใช
ต้อง
คนเยอะมาก
ใช่เพราะว่าตอนนี้คนเริ่มมุงกันแล้วนะคะ จะบอกว่าวันนี้ยิ่งใหญ่มาก มีวงโยธวาทิตแล้วก็ชุดของแต่ละคนนี้ก็คือ
เออ
จัดเต็มกันสุดๆนะคะ นี่เลย
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศน้องๆเตรียมตัวดีกว่า
ไปดูบรรยากาศกันดีกว่าไป
ไปเราจะไปดูน้องๆอาโหมาชุดแต่ละคนคือจึ้งมากเลยอ่ะ
ไปค่ะเราไปดูกัน คือชุดแต่ละคนน่ะ เหมือนเตรียมตัวมาแล้วสามร้อยหกสิบห้าวันนะคะ
เออไหนดูน้องๆแต่ละคนเราไปดูจากข้างหลังมาดีกว่าอ่าอ่านี่นี่ตรงนี้เลย
อ่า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 นี่นี่ตรงนี้เราสามารถเข้าไปดูใครได้บ้างตอนนี้ ตรงนู้นบนรถ
ไปนี่ไปถาม
อ่ะมา
พิธีกรสาวสวยของเราเข้าไปถามเลย
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
สวัสดีนะคะ
วันนี้ของดีจังหวัดสงขลามาในลุคอะไรเอ่ย
ว้า ย วันนี้นะคะเป็นลุคนางเงือกนางใจเออสงขลาย่าเงือกดังนั้นค่ะวันนี้ก็เลยพาหางปลาเงือกมาเลยค่ะคุณแม่
อ่า
แบบนี้จี้เด็ดกาแล้วก็ตามมาด้วยไข่มุกค่ะทั้งมหาสมุทรูเลย
ยังไง ถ กอ้า
มาอยู่บนตัวฉันแล้ว
ไม่มีแล้วนะคะแอตแลนติกแอตแลนติกเหลือใดๆ
ไม่มีค่ะเพราะว่ามาอยู่บนตัวระยองหมดแล้ว
ถู
เอ
ก
อ
ไม่มีใครเทียบถึงนะคะไข่มุกว่าตัวคนนี้
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะก็ฝากด้วยนะคะทุกคนค่ะใครที่เป็นคนขาวสงขลานะคะหรือว่าคนหาดใหญ่นะคือสามารถมาได้เลยนะคะที่ตรงสี่แยกเนาะกิมหยงแล้วก็ลีการ์เด้นนะคะบอกเลยว่าวันนี้ทุกคนจัดเต็มมากเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดระยองเฮ
โอ้ เออยังไงก็ว่ากันไปนะคะขอบคุณค่ะต่อไปต่อไปอ่ะคนนี้สวัสดีค่ะอ่าไหนแนะนำตัวของดียังไง
สวัสดีค่ะชบาณัฐามณีพิชยสุทธิสินมิสแกรนด์อุดรธานีนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้มาในครับแม่ยาเงือกนะคะ แต่ว่าเป็นซี่อะไรซี่ข้องชบานะคะ วันนี้เราพาชบามาเซิร์ฟแล้วนะคะ ในลุคของแม่ยาเงือกที่ซ่องคล้าอ่าแล้วก็ตัวผ้านะคะ เป็นผ้าทอกกอย่อด้วยนะ เป็นข้องดีซ่องคล้าด้วยนี่อยากให้เห็นจะบอกว่าผ้าไส้สบายหนุ่มมากนะคะแล้วผ้ามีเอกลักษณ์มากเลย
ถู ก อ่ะคือพี่ชาเป็นคนใต้อยู่แล้วถูกไหม
อ่า ใช่ค่ะ
นี่เด็กใต้นะคะวันนี้เด็กใต้เป็นเด็กที่ไหนคะ
อ่า ค่ะ เป็นคนภูเก็ตค่ะแม่คนนคร
อ้าวจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
คนที่เดียวกัน
เฮ้ยใช่
ยังไงอะไรยังไงคือคนสวยมันก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน
ยังไง ยังไง มันก็จะประมาณนี้นะคะ อ่า ถูกต้องถูกต้อง
อ่ายังไง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราไปดูคนอื่นกันต่อนะนู่นโอ้ยยังไง นกกรงหัวจุกมันริกหรือเปล่า
นกหัวจุกมันริกมันริก
แต่เราไปดูนกกรงขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะหุยมันมีนกกรงหัวจุกมันริก
สวัสดีค่ะพี่คนสว
สวัสดีค่ะอ่ะขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมมีมือหรือเปล่าอ่ะโอเคค่ะอ่ะ
ย ได้ค่ะ มีค่ะพี่
present ค่ะ วันนี้ยังไงของดีสงขลายังไงคะวันนี้
ของดีสงขลาของโนเนียวันนี้คือ เสียงนกกรงหัวจุกมันเล็ก
ยังไงต่อ
จอก
ริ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 นะคะ
จอกกิ๊กกุลิกกิ๊กแกวกอ่ะเสียงเด็ดอยากเป็นเจ้าของ
อ่ายังไง อุ้ยมันมีเสียงอ๋ออุ้ย ตกใจนึกว่านกจริงนะคะ
เราเป็นนกกรงหัวจุก หัวจิกหัวจกหัวเจกใช
อ๋อนกกรงหัวจุกหัวจิก ยังไง่ก็ว่ากันไป
เพราะว่าเป็นนกประจำจังหวัดสงขลาไม่ใช่ประจำเป็นนกที่อยู่คู่กับสงขลามานาน
อืม
ใช่แล้ววันนี้เราเดินตลาดที่ภาษาจีนเนี่ยในภาษาไทยแปลว่ารุ่งเรืองสีทอง
อ่า
อ่าเราก็เลยอยากเป็นนกสีทองที่อยู่คู่ความรุ่งเรืองของตลาดตลอดไปครับ
ทำการบ้านมาดีนะคะ
ตรงนี้เป็นตลาดเด็ดมากใจกลางหาดใหญ่เลย
อ่ะ ถามความรู้สึกตอนนี้บรรยากาศตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ตอนนี้คือเอาจากใจเลยคือร้อน แต่เห็นผู้เข้าประกวดแล้วก็ชื่นใจ
เรียกได้ว่าเราเป็นคนฮอตมาอยู่รวมกัน
เห็นหน้าพี่สาวแล้วชื่นใจหน้าตาน่ารักสดใสมาก
เอ้ยยังไง ขอบคุณค่ะ
ดูสิเราเป็นนำยังไง ส่งออกไปที่ไหน
ไปไหน ไปไหนตอนนี้
ไปไหนได้หมดเลยตอนนี้แต่ขอให้ขบวนเริ่มก่อนแล้วก็ฝากรับชมกันเยอะๆด้วยนะคะ
ไปไหนตอนนี้ อ่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศภาพรวมนะคะ ด้านหน้านะคะ ทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ คือเอาจริงๆจะบอกว่าตอนนี้แฟนคลับก็คือ
เยอะมาก
เยอะ มากๆนะคะ หน้างานตอนนี้
คือคือคืนมาก
ครึกครื้นสุดๆนะคะ หน้างานตอนนี้
นี่ไก่ทอดติดแกลม
อ่ะยังไงไก่ทอดติดแกรม
ไปถาม ไก่ทอดติดแกลมดีกว่า
สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะไก่ทอดติดแกรม
ยินดีค่ะอ่ะน้องคนนี้เหรอ น้องคนนี้เหรอไม่ใช่
อ่ะสัมภาษณ์น้องคนนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มิสแกรนด์กาญจนบุรีนะคะ วันนี้เราก็ represent ความเป็น สงขลาโดยไก่ทอดหาดใหญ่
อ่า
ไก่ทอดพูดยังไงคะ
ไก่ทอด
อ่ะไก่ทอดเออเสียงเราก็อินเตอร์นะคะ
หนูก็พูดไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
ดูความร้อนรนของกระทะเราอ่ะก็เชื่อ
ถูก คือจะบอกร้อนร้อนสุดๆนะคะได้กลิ่นความร้อนจากกระทะมาจนถึงตรงนี้เลย
เออเอ อร้านไก่ทอดไหมคะน้องเอมมา
อุ๊ย
ชิ้นใหญ่ๆ โตๆ เสิร์ฟจากกาญจนบุรีถึงหาดใหญ่
คือ ไก่ทอดติดแกรมขนาดนี้
เออ สุดๆ นะคะ
ดูความเพชรบนไก่ทอดนะคะทุกคนไม่มีใครเทียบเท่า
ไก่ทอดกระทะทองแล้วยังมีไก่ทอดตะหลิวทอง
ถูก
เออ โห
โอ้ดูจากเหงื่อตอนนี้ก็น่าจะฮอตอยู่นะคะ
ใช
กระทะ
่ ใช่อ่ะดูไฟดูไฟเรามีไฟนะเรามีไฟนะคะ
อ่า มีไฟด้วย
เรามีไฟในตัวเอง
ได้ก็ยังไงก็ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ไปเราไปกันต่อไปกันต่อ เดี๋ยวเราไปกันอันนี้ยังไง
ยังไงคะคุณเอมมาสวัสดีค่ะ
ยังไงสวัสดีค่ะ มาสัมภาษณ์หน่อยโอ้ถือได้หรือเปล่า
โอเคค่ะถือได้ค่ะ
โอเคค่ะ
ถือได้แบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
present ความเป็นของดีจังหวัดสงขลาหน่อยค่ะ
เอาแน่นอนค่ะของใต้ก็คือมโนราค่ะ
อ่า
นี่คือเป็นแบบนาฏนะคะนาฏศิลป์เขาเรียกว่าเป็นศิลป์อย่างหนึ่งของประเทศไทยในทางภาคใต้นะคะ ก็ที่นำมาใส่ก็เพราะว่ารู้สึกหลงรัก แล้วรู้สึกว่านี่แหละค่ะ คือมนต์เสน่ห์ของความภาคใต้แล้วสงขลา
เขาเรียกว่าทุกคนต้องรู้จักเป็นวัฒนธรรมชื่อดังนะคะ
ทุกคนต้องรู้จักใช่ค่ะใช่นะคะใช่เลยแล้วก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ
ของภาคใต้เลย
เพราะว่าวันนี้สาวๆคือสวยกันทุกคน แล้วก็มาในรูปแบบที่แตกต่างกันไปนะคะคณะก็ขอยกในระดับของเรื่องของแบบมโนรา
อ่า
นะคะก็ยังรักแล้วก็ยังรู้สึกว่างดงามมาก ๆค่ะ ใช่
สู้ๆค่ะยังไงสู้ๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะเอมม่าขอบคุณนะคะ
ป่ะป่ะเราไปกันต่อนะคะ เราไปบนรถยังไงบนรถวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์บนรถกันดีกว่า สวัสดีค่ะพี่แจน
อยู่บนรถหนึ่งคนแล้วหนึ่ง
อ่ะ อ่ะคน famous เดี๋ยวให้พี่ famous ของเราถ่ายรูปก่อนนะคะ คือจะบอกตอนนี้ประชากรแฟนคลับก็คือหนาแน่นมากอ่ะมายังไง วันนี้ให้ represent ของดีจังหวัดสงขลาค่ะ ความเป็นของดีของเรา
เอาก็ต้องเราสิขนาดนี้แล้ว
ไอ้ยังไง
ของดีเมืองสงขลาต้องมียากับน้องแจนนะคะ อยู่ด้วยกันตรงนี้เลย ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มขบวนแล้วนะคะ พี่ๆมาหาเยอะมากนะคะ ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ เดี๋ยวไว้ดูกันว่ารอบเมืองสงขลาเนี่ยสาวงามทั้ง
อ่า
เจ็ดสิบเจ็ด คนจะไปแพร่แสงขนาดไหน
วันนี้คือไม่เดินแล้ว
ไม่เดินแล้ว ให้ขึ้นหน่อย
ให้ขึ้นหน่อย
ให้ขึ้นหน่อยเนาะ
ยังอ่ะ คือวันเนี้ยมาเป็นชุดในชุดชื่อว่าอะไรคะ ชื่อชุดวันนี้
วันนี้นะคะเรามาในธีมชุดว่าวนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าสงขลาเนี่ยเขาเพิ่งผ่านมหกรรมงานว่าวไปเนาะเป็นกีฬาอะไรที่คนใต้เนี่ยเขาค่อนข้างจะแบบนิยมกัน
อ่า
แล้วก็มาในธีมชุดนี้เลยรู้สึกว่ามันยังไม่เอาเออ
อ่ะยังไม่เอาแล้ววันนี้เราไม่เดินเราบินไปตามว่าวนะคะ
ยังไม่เอา
วันนี้
เดี๋ยวก็จะปลิวไปตามว่าวนี่แหละ
ยังไง ถูกตามลมเลยเอ
ลอยลี่ลอยลี่ลอยลอย
อ
<laughs> โอเค
อ่ะไปขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ ด้านหน้านะคะ พี่ๆอ่ะยังไงบนรถบนรถคนนี้เฟมัสสุดๆนะคะ คนนี้ ทุกคนลุมล้อม สวัสดีค่ะอ่ะยังไงพิธีกรจะยื่นไมค์ยังไงเนาะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ค่ะอ่ะให้ represent ความเป็นของดีของจังหวัดสงขลาค่ะยังไง
โถโถโถ ลูกค้าจ้าลูกค้าจ๋ากดชเบล แม่ค้ามือทอง จากตลาดน้ำคลองแห
รถต่อ
วันนี้เรามาเยี่ยมเยือนที่ตลาดกิมหยงจ้า
ถูกแต่ตอนนี้เรือต้องไปแล้ว
เรือกำลังจะออกแล้วจ้า
เพราะเรือจะออกแล้วอะยังไงเรือขอไม่คืนก่อนค่ะเรือ
นี่เรือ โอเค
ไว้เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เรือต่อนะคะ ตอนนี้ ขบวนกำลังจะเริ่มนะคะ พี่ๆ ถ้าสมมติว่าตอนนี้ใครที่กำลังจะมาหน้างาน สามารถมาได้อยู่นะคะ ตอนนี้อ่ะดูดูบรรยากาศโดยรอบตอนนี้นะคะ คือ แฟนคลับเยอะมากๆอ่ะมาเริ่มแล้วนะคะ ขบวนตอนนี้
พิธีกรสาวเนาะ
พิธีกรตอนนี้ เริ่มแล้ว ตอนนี้นะคะ ขบวนได้เริ่มแล้วนะคะ ของ Parade ของดีจังหวัดสงขลานะคะพี่ๆ คือจะบอกว่าจัดได้แบบยิ่งใหญ่สมฐานะเจ้าภาพแน่นอนนะคะ พี่ๆค่ะ เดี๋ยวเราจะอะไรนะ ซึ่งคือจะบอกว่า จัดแบบยิ่งใหญ่อลังการ ซึ่งปังเออปังมากนะคะตอนนี้ เอามารถของเราจะออกแล้ว <laughs> พิธีกรจะโดนรถชนนะคะตอนนี้ อ้าว นี่นะคะ ตอนนี้รถขบวนของเราเริ่มแล้วนะคะ ขบวนของเราเริ่มแล้วนะคะ ตอนนี้มาละมาละอ่ะตั้งขบวนละ ชีเริ่มแล้วนะคะ ไก่ทอดติดแกรมเริ่มเลยอ่ะตอนนี้นะคะ เริ่มขบวนแล้วนะคะ เราเริ่มเดินแล้ว ตอนนี้นะคะคือนี่จะบอกอ่ะแต่ละคนนี่ไข่มุกอุ้ยมีแมวเหมียวด้วยอ่ะคือจะบอกว่าแต่ละคนอ่ะ ชุดจัดเต็มมากๆนะคะ พี่ๆคือจริงๆอยากให้มาดูกันหน้างานเนาะคืออลังการงานสร้างมาก ชุดแต่ละคนคือ เหมือนมีเวลาเตรียมตัวมาแล้วคนละหนึ่งปี ยังไงหูหูถามว่าชุดนี้สีอะไร นะคะ ตอนนี้อ่าเอมมี่แล้วนะคะ ทุกคนล่าสุดอะยังไงอุ้ยอันนี้มาประกวดมิสแกรนด์หรืออะไร ควงตำแหน่งสมิลามาแล้วเหรอคะคนนี้อ่าเลิศ
นางเจ้าสมิล่าค่ะ อี คิว นะคะ อี คิว สอนบาร์มิสแกรนด์ปัตตานี นางสาวสมิลาปีต่อไปอาจจะเป็น
อ่า
อีคิว ก็ได้นะคะ
ใครจะไปรู้
เพราะว่าพี่หยก train มาแล้วเป็นที่เรียบร้อย
อ่า train มาแล้ว ถูก train มาแล้วนะคะ ตอนนี้ขบวนก็เรื่อยๆเลย อุ้ยยังไง ยังไง อันนี้น่าสนใจมาก ยังไง
ยังไงแม่
ยังไง
ออกมาเลยละกัน
อ่ะออกมาเลย เออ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 ยังไง ยังไง
ใครที่อยากสั่งชาสามารถสแกนได้เลยตรงนี้ เรามีชาชักพร้อมโรตี
สแกน
support ให้ทุกคนที่มางานนี้ด้วยค่ะ
จริงเหรอ หนูขออันหนึ่ง
จริง ได้เลยพี่ให้เลยหนึ่งชุดเดี๋ยวรอนะได้เลยเพราะว่าทั้งน้ำทั้งโรตี
หนึ่งชุด หนูรอ อ่า
อ่าโอเค ขอบคุณค่ะ
ป่ะ ขอบคุณนะคะอ่ะยังไงทุกคนดูแต่ละคน
ใหญ่
วันนี้เอมม่าเป็นของของดีใจสงขลาคือเอมม่าค่ะวันนี้ อะยังไง คือ จะบอกว่าชุดแต่ละคนอะคือนี่ไข่มุก คือเรามีหลากหลายมากนะคะ ชุดวันนี้เอายังไง อันนี้มาแบบสามสาวสุดๆ แล้วโอ้นางฟ้าอ่าวไทยกันหรือเปล่าคะวันนี้ ยังไง อันนี้ด้านหลังนี้ยังไงคะยังไงสามคนนี้ อุ้ยซาลาเปา อุ้ยอันนี้อันนี้หยิบกินได้หรือเปล่ายังไง
เบานะ
อ่ะ <laughs> ซาลาเปาเริ่มแล้ว นี่ โอ้โห คือจะบอกว่าปีกอะ คือไม่เผื่อเพื่อนเลยปีกอะยังไงเออเอออะตีพิธีกรแล้วนะคะ ล่าสุดปีก นี่ อะไรใหม่ ๆ คือ เอาจริงๆวันนี้มีอะไรให้เราน่าสนใจน่าติดตามเยอะมากเลยนะคะ คือเพิ่งรู้ว่าจังหวัดสงขลามีของดีเยอะขนาดนี้ นี่ ทุกคน จะบอกว่าสวยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เราก็อ่ะก็กำลังเดินไปนะคะกำลังขบวนเนี่ยค่อยๆเคลื่อนตัวนะคะ ไปที่โรงแรมนะคะ ทุกคน ซึ่งจะบอกว่าตอนนี้อากาศเริ่มร่มแล้วนะคะ ไม่ได้ร้อนเท่าช่วงแรกๆ และเริ่มมีลมนะคะ ใครที่กำลังจะตามมาก็สามารถมาตามนะคะ เพื่อที่จะ มาเดินตามขบวนก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปรอที่โรงแรมหน้างานได้เลยนะคะ ทุกคน อ่ะตอนนี้ตอนนี้เราต้อง รีบนะคะ นี่คือจะบอกว่าทุกคนอ่ะ วันนี้คือสวยมากๆนะคะ ทุกคนเลือกชุดมาได้เข้ากับตัวเองมากๆเลย แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะจะมีไลฟ์ในแอปแดงนะคะ ตอนหกโมงนะคะ ทุกคนสามารถไปติดตามได้ตอนนี้คือเราถ่ายบรรยากาศถ่ายคือบรรยากาศรอบๆงานให้ทุกคนนะคะ สัมผัสความชิลความสนุกของงานนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากดูความ represent ของชุดของแต่ละคนแบบละเอียดอีกทีสามารถไปติดตามที่แอปแดงได้ตอนหกโมงเย็นนะคะทุกคน อ่าโอ้โห คือตอนนี้ทุกคนเดินกันแบบว่าสู้สุดใจมากนะคะ คือ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆนะคะ จะเห็นได้เลยว่ามีแฟนคลับเนี่ย รออยู่แบบเต็มสองข้างทางเลย นี่นะคะ คือจะบอกว่าแกรนเราไปทุกจังหวัดเนี่ย ก็มีแฟนคลับมาอยู่ทุกจังหวัดจริง ๆนะคะ นี่อ่าเออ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 ยังไง ยังไง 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 เออเออ คือไข่มุกทั้งประเทศไทยตอนนี้ได้มารวมอยู่ในสงขลาแล้วนะคะ ตอนนี้ชุดทุกคนมีไข่มุกนี่ค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ นี่นะคะหุยคนนี้คือชุดยิ่งใหญ่อลังการมากยังไง ยังไงชุด โอ้โห ไม่ได้มาคนเดียวชีเสิร์ฟแล้ว ชีเสิร์ฟ ชีเหวี่ยงชีรับชีตบชีปึ้ง ตบลงสนามคนดู get นะคะ คนนี้ยังไง
เป็นไก่กอและ
วันนี้แต่งตัวเป็นอะไรไหนลอง represent ค่ะ
เป็นไก่กอและค่ะ แต่ว่าขาดสารอาหารนิดนึง อันนี้เขาไก่เขาเยอะอันเนี้ยไก่อ้วนกับไก่ผอม
อ๋อ อ๋อโอเคค่ะ อันนี้คือเป็นไก่ที่ไม่ค่อยได้กินข้าวนิดหน่อยนะคะไอ้ยังไงคนนี้ คนนี้อ๋อยังไงคนนี้ คนนี้กองเชียร์เขาดังมากยังไง ยังไง
ใช่
อ่ะยังโอ้โห
ใหญ่ไหม
เขาจะบอกว่าแต่ง
เบาไป
คือเบามากเลยอ่ะคือคาดหวังกับพี่โมจิโต้มากเลย
เบาไป <laughs> นี่ขนาดชุดพาเหรดขนาดนี้ชุดชาติพันธุ์ชุดประจำชาติขนาดไหนอ่า
คือ อ่า ยังไง
อ่า
คาดหวัง
คาดหวังไหม
ตั้งตารอ
นี่บอกคนนี้เลยค่ะ
อ่ายังไง
คุณสบายเว
อ้าวเพื่อนไม่อยากอยู่ใกล้แล้วนะคะ จังหวะนี้อันเอาเอายังไงยังไงตีกันแล้วนะคะซาลาเปาตีกันแล้วอ่าเอาสัมภาษณ์สัมภาษณ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถามถึงความรู้สึกดีกว่าระหว่างที่กำลังเดินขบวนอยู่
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เห็นพี่พี่ๆแฟนคลับมาเชียร์ข้างงานรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมาก ๆ และจะบอกว่าอันเนี้ยเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ได้มาสงขลา แล้วบรรยากาศก็คือคึกคืนมากการต้อนรับคือดีมาก
อ่า
แล้วบอกเลยว่าคนเยอะมาก อยากให้ทุกคนมาเห็นมาเจอกันที่นี่เลยนะคะ
ใช่ค่ะคือ คือจริงๆตอนนี้ใครมางานก็ได้อันนี้กินได้จริงปะคะเนี่ย
กินได้จริงค่ะ แต่ว่าต้องเอาไปอุ่นก่อนนะ
อ้าว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยมากินทีหลังแล้วกันนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าสู้ๆนะคะอ่าไปกันต่อนะคะ เราไปกันต่อตอนนี้ไม่อ่อมไม่อ่อม boost boost energy เวอร์คือแต่ละคนนะคะ เสิร์ฟกันไม่หยุดเลยวันนี้ อ่าวันนี้นะคะอ่าเราเสิร์ฟกันแบบ ต่อเนื่อง ยังไง โอ้โห ปีกนางฟ้ามาเลยคนนี้วิกตอเรียซีเคร็ตมาก สตูลยังไงคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาในลุค Angel ค่ะ เป็นอ่านางฟ้าในท้องพื้นทะเลของภาคใต้ก็คือเรียกได้ว่าบาร์บี้ภาคใต้นั่นเองนะคะ
อ่า เป็นนางฟ้านะคะ
วันนี้ก็สร้างสตูลรับมาแล้วทุกคนฝากเชียร์หนุ่ยกันนะ อ่า
อ่า
เป็นบาร์บี้ภาคใต้ เอ
อ่ายังไงสตูลพบสตูลนะคะ
อแฮชแท็กนี้นะคะ
สตูลป้ากันแล้ว
ใช่ สตูลสองพันยี่สิบห้า ยี่สิบสี่
อ่า
นะคะ
ป้ากันแล้วอ่ะยังไง
มากันแล้วอ่ายังไง
ขอบคุณนะคะสู้ๆครับร้อนไหม
ขอบคุณค่ะ
ว่ายังไงเขาจะบอกว่าตอนเนี้ยแฟนคลับรายล้อมเวอร์ทุกคนของคือของพี่ๆแต่ละคนเสิร์ฟโอ้โห
วันนี้เป็นพิธีกรนะคะ
พิธีกรภาคสนามยังไงคะ
วันนี้นะคะมาในธีมนกนามงามตาสงขลาบ้านเรา
เออ อ่ายังไง
อ่า
ก็บอกเลยว่าวันนี้ไม่มีใครแผ่วไปกว่าใครค่ะน้องมา
คือวันนี้ไม่มีใครอยากยืนอยู่ใกล้พี่พลอย
เพราะว่า
มันทิ่มตานะคะตอนนี้ยังไงหุยยังไงเขาปะปะเขาปะปะข้างๆอ่ะคนเนี้ย
อ่า มันเลิศ เฮ้ยมีกระจกด้วยเหรอ
เฮ้ย ไม่กล้าส่องนะคะปล่อยให้เขาสองคนส่องกันดีกว่า
นี่คือ เอลซ่า เอลซ่าหรือเปล่า นางเงือกเราเป็นนางเงือกเราเป็นนางเงือกเราเป็นทีมนางเงือกเออมาส่งกับเราไหมอยู่อยู่ในท้องทะเลของเรามีกระจกด้วยนะ
อ๋อเป็นนางเงือกเป็นนางเงือกนะคะ เออ
เออนี่
เลิศอันไหนยังไงเอ
อยู่มากี่พันปีแล้วหัวงอกขนาดนี้
อ โอ้โอ้
อยู่มาประมาณสามพันสามพันปีแล้วค่ะแล้วก็
หยุ่มกันแล้วนะคะหยุ่มกันแล้วตอนนี้
ปีที่สามพันหนึ่งร้อยมาประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ค่ะ
อ้า ว เอาไป ตอนนี้คือจะบอกว่า energy ทุกคนไม่มีใครอ่อมเลยนะคะตอนนี้คือชีเสิร์ฟเวอร์แต่ละคนชีเสิร์ฟชีรับชีเหวี่ยงชีตบมากนะคะตอนนี้คนดู get เนาะแล้วจะบอกว่า คือ คือตอนนี้เรามาถึงหน้างานกันแล้วนะคะเรียกได้ว่าตอนนี้เราถึงหน้างานที่โรงแรมลีการ์เด้นนะคะตอนนี้ใครที่จะมาหน้างานมาที่ได้ที่โรงแรมลีการ์เด้นนะคะตอนนี้ขบวนคือเคลื่อนตัวมาถึงโรงแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
ไปดูข้างหลังกันแล้ว
อ่ะป่ะ เดี๋ยวเราไปอ่ะสวัสดีค่ะคนสวย
สวัสดีค่ะ
ยังไงวันนี้มาในธีมอะไรคะ
ก็คือเป็นไข่มุกไข่มุกสงขลาใช่คนมาทั้งทะเลแล้วอยู่บนสูงอีกแล้ว
เป็นไข่หมูอ่ะ ถูกเห็นไหมทุกคนเราบอกแล้วว่าวันนี้ไข่มุกทั้งทะเลภาคใต้มาอยู่ที่สงขลากันหมดแล้วนะคะ
อยู่ที่นี่ ใช่เอามาทั้งทะเลแล้วจริง
ถู กสู้ๆนะคะอ่ะไป เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านหลังของขบวนกันนะคะ ถูกตอนนี้เราโอ้ ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงแรมลีการ์เด้นแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาดูบรรยากาศรอบๆก่อนที่จะตัดเข้าเป็นไลฟ์ YouTube ของกลองใหญ่นะคะทุกคน
คือสวยมากแต่ละ
คือจะบอกว่าแต่ละคนสวยมากๆวันนี้ คือต้องยอมรับใน energy ของทุกคนเลยโอ้ยอันนี้จังหวัดอะไรคะเนี่ย อันนี้อะไร อันนี้ โลมา เราสามารถสัมภาษณ์ได้หรือเปล่าคะพูดได้เอาพูดได้โลมาพูดได้ Amazing Thailand อยู่ที่สงขลาอีกแล้วค่ะทุกคนโลมาพูดได้นะคะตอนนี้ โอ้ยโอ้ยเอ้า ถามว่าใคร งงว่าอะยังไงทำไมถึงมาในชุดโลมา
เพราะว่าที่สงขลามีโลวาอิราวดีอยู่เป็นที่สุดท้ายค่ะ
อ๋อ
ก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงเรื่องการอนุรักษ์ก็เลยมาในธีมป้าโลมา
อ่ะ เฮ้ยคือจะบอกว่าตอนแรก หาพี่เชอเอมอยู่นานมากว่าไหนคือพี่เชอเอม
นี่เองค่ะ
เก่งมากสู้ๆครับ ยังไงมาทั้งตลาดเลยคนนี้ตลาดมาแล้ว ใครไม่สามารถยกตลาดมาได้ยกเว้นนี่ค่ะ
ยกมาแล้วจ้ายกมาทางตลาดเลยจ้ะแม่จ๋า
ถูก
มาช้อปปิ้งกันเยอะๆนะจ๊ะของดีเมืองสงขลา
เป็นยังไง เอ มาทั้งสงขลาโอ้โอ้โอ้หลบไปตลาดก่อนนะคะทุกคน โอ้โห คือแต่ละคนอ่ะ อ่ะแล้วอันนี้ยังไงคะไข่ครอบไข่ครอบ ยังไงโอ้โอ้โอ้อ่ะเดี๋ยวเรา อันนี้นะคะไข่ครอบสงขลายังไง อ่ะเดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือมาในธีมอะไรคะ
เป็นไข่ครอบค่ะวันนี้ ใช่
ถามสอบถามความรู้สึกดีกว่า บรรยากาศหน้างานที่มีแฟนคลับมาเชียร์รู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ตื่นตาตื่นใจมากค่ะ รู้สึกว่าแบบว่าคนมาดูเยอะมาก ดีใจมาก ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ค่ะสู้ๆนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เป็นกำลังใจให้นะอ่ะไป คือจะบอกว่าด้านหลังอ่ะทุกคนมีกองเชียร์ ของจังหวัดภูเก็ตที่ยิ่งใหญ่มากนะคะ คือ ชีเสิร์ฟกันแล้ววันนี้ ใครงัดอะไรได้งัดนะคะวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลย คือจะบอกว่าตอนเนี้ย อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บรรยากาศตอนนี้คือครื้นมากนะคะ ตอนนี้กำลังจะเตรียมขบวนเพื่อเข้าสู่บรรยากาศหน้างานนะคะ ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่โรงแรมลีการ์เด้น คือจะบอกว่า ตอนนี้บรรยากาศหน้างานคือไม่ได้อยู่แค่ตะข้างๆเราแล้วตอนนี้ยันในห้าง จะบอกว่าตอนนี้ในห้างนะคะ เต็มกระจกไปที่เรียบอ่ะยังไงคนนี้
วันนี้มาในธีมนางฟ้าอ่าวไทยค่ะ
นางฟ้าอ่าวไทยอยู่ที่สงขลาแล้วนะคะ ใครอยากเจอนางฟ้าอ่าวไทย
วันนี้มาเสิร์ฟให้ถึงที่เลยค่ะ
โอ้ยน่ารักมากเลยค่ะสู้ๆนะคะ นี่เขามาเป็นคู่
ไปดูคนบนรถบ้างดีกว่า
อ่ะคนบนรถเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่ๆบนรถดีกว่าเมื่อกี้ เรือออกก่อนนะคะ เรืออ่ะยังไงคนนี้ยังไงเจ้าภาพยังไง
อ่ายังไงเจ้าภาพยังไงคนบนรถ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยความรู้สึกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ได้เลย ตื่นเต้นแล้วคนเยอะมากๆเลย เมื่อกี้ตอนรถจอดเกือบหงายแต่ว่ากลับมาได้ใช่
เกือบหลับแต่กลับมาได้
ใช่ เพราะว่าวันนี้เรามากับธีมไก่ทอดหาดใหญ่ เพราะเขาบอกว่าเป็น
อ่า
เป็นของดีสงขลาถูกไหม ก็คือนี่ค่ะอยู่บนตัวแล้ว
ถู
เท่ากับว่าตอนนี้มีหน้าเป็นของดีของสงขลาแล้วเรียบร้อย
ก เฮ้ยยังไงยังไง
ถูกต้องถูกต้อง
เดี๋ยวก่อนเราจะยืนยันเราต้องถามใครคะ นี่อ่ะยังไงถามคนนี้กันดีกว่าว่าวันนี้บรรยากาศรอบข้างเป็นยังไงบ้างคะวัน
วันนี้บอกเลยว่าครึกครื้นมากๆ พี่น้องชาวสงขลามากันหน้างานเยอะมาก วันนี้แบบรู้สึกดีใจแล้วก็ดีใจที่ทุกคนมาแล้วรู้สึกว่ามีความสุขกันค่ะ
อ่ะวันนี้มาในธีมอะไรคะมาในธีมอะไรวัน
วันนี้นะคะเรามาในธีมของนกน้ำเพลินตาสมิหลาเพลินใจอ่านางงามสมิหลาไปเลย
อ่า
แล้ววันนี้นะคะ เราก็มาในชุดของผ้าทอก่อยอด้วยค่ะ
อืมซึ่งเป็นผ้าประจำจังหวัดสงขลาเนาะอ่าโอ่เค
ใช ซึ่งสวยมากๆสวยงามมากๆ
สวยงามมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเรานะคะเคลื่อนขบวนไปด้านหน้าเล็กน้อยนะคะ ยังไงยังไงอ่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์เล็กน้อย
ค่ะได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้อาไข่มุกอีกแล้วยังไง
ถูกต้อง อันนี้มาในคอนเซปต์ของการเป็นไข่มุกสื่อถึงสงขลาสองเลค่ะ
อาทู
สงขลาสองเลนะคะเพราะว่าสงขลาเนี่ยเป็นทะเลสาบสองแบบ คือเป็นทะเลสาบน้ำเค็มแล้วก็เป็นทะเลสาบน้ำกร่อยด้วยที่ใหญ่ที่สุดประเทศไทยซึ่งเรามาในลุคของไข่มุกค่ะ
อ่า คือจะบอกว่าวันเนี้ย
ย่าเงือกเลือกหนูหน่อยคอนเซปต์ค่ะ
อ่าชีชูดแล้วชีชูดแล้วยังไง
yes
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ ตอนนี้ คือตอนเนี้ยเริ่มแล้วนะคะ นั่งพักกันแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีไลฟ์สดนะคะของ Grand ที วี นะคะ YouTube Grand ที วี สามารถไปติดตามกันได้นะคะ เพื่อที่จะเพื่อที่จะเป็นการแนะนำตัว represent ชุดของแต่ละคนโดยละเอียดอีกทีนะคะ อันนี้คือเรามาไลฟ์เพื่อให้ดูบรรยากาศโดยรอบดูความม่วนจอยนะคะ ของแต่ละคนนี่ จะบอกว่าวันนี้ทุกคนสวยมากจริงๆค่ะ สวยแบบสวยมาก คือแต่ละคนเลือกชุดมาได้เข้ากับตัวเองมากๆนะคะ วันนี้คือต้องยอมรับเลยว่าแต่ละคนวันนี้มีเสน่ห์ของตัวเองสามารถดึงเสน่ห์ energy ของแต่ละคนก็คือไม่ drop เลย ชีเสิร์ฟไม่มีหยุดเลยนะคะ วันนี้ทุกคน ชีเสิร์ฟมาอะยังไงคนนี้ คนนี้ยังไงเราขาดไปได้ยังไงคะคนนี้อะยังไง มาในลุคยังไงคะวันนี้
วันนี้มาในลุคเรียบร้อยหน่อยค่ะ โนราเพนชิงช้าสวรรค์โรงเรียนเทศบาลห้าสงขลานะคะ
พูดน้อยเรียบร้อยน่ารัก
เรียบร้อยเต้นไม่ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราใส่เสื้ออยู่นะคะ
อ่า
ตอนนี้ เราต้องเรียบร้อยนิดนึงนะ keep look นะคะ แต่ว่าพี่เอ็มม่าสวยมากเลยค่ะ
วิขอบคุณค่ะอะยังไง ฉีดกันแล้วนะคะ วันนี้เอมม่าก็คือแขนช้ำแล้วนะคะ โดนฉีดไม่หยุดเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ เราไปกันต่ออ่ะยังไงวันนี้นะคะ ยังไงคือนี่นะคะ คือบรรยากาศโดยรอบตอนนี้ทุกคนนะคะกำลังเตรียมตัวเพื่อที่จะไป represent ชุดของตัวเองนะคะ ในแต่ละจังหวัดเลย นี่ สวยมาก เดี๋ยวจะอามาในลุคอะไรขอสัมภาษณ์หน่อย
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้มาในลุคยังไงคะ
สวัสดีค่ะ ไอรินนะคะ มิสแกรนด์กาฬสินธุ์ค่ะ วันนี้ก็นำเสนอชุดนะคะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดเอ่อสงขลาค่ะ
อ่า
ก็อยากจะแสดงถึงความเป็นเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็ของคู่บ้านคู่เมืองของชาวสงขลาค่ะ แล้วก็แสดงถึงความสง่างามด้วยค่ะ
นี่จะบอกว่าสวยงามมากๆเลยสวยมากเลยวันนี้สู้ๆนะคะ
ใช่ไหมคะ
เนี่ยทุกคนคือบรรยากาศโดยรอบนะคะของเรา
อะไรเธอ
ว่ายังไงเราเจอพิธีกรชื่อดัง
<laughs> นี่ไงคนที่ดังกว่านี่คุณเอมม่ามาตินี่
อ่ายังไงเสียงเราดังพอๆกันเลยค่ะ
เป็นไงเอมม่าไปเจอนะครับน้องๆรุ่นน้องของเรากับขบวนพาเหรด
คือจะบอกว่าวันเนี้ยรู้สึกว่าพี่ๆทุกคนเนี่ยเต็มที่แล้วก็รู้สึกว่าแต่ละคนสวยมากๆ
อ่า
คือแต่ละคนดึงเสน่ห์ของจังหวัดสงขลาออกมาได้แบบไร้ที่ติเลยก็ว่าได้ค่ะวันนี้
มีชุดไหนแบบเข้าตาบ้างไหม
โอ้จริงๆวันนี้เลือกยากมากเลยพี่แชมป์คือหนูรู้สึกว่าเข้าตาหลายคนมาก
อ่า
คือแทบจะคือเรียกง่ายว่า เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด คือวันนี้สวยมากนะคะให้ยังไงมีนางสาวนู่นนางสาวนี้ยังไง
ใช่ เรียกได้ว่านะครับสำหรับขบวนพาเหรดของของดีจังหวัดสงขลานะครับก็ได้นำเสนอว่าจะเป็นทั้งของดีต่างๆวัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้านนะครับอาหารการกินสถานที่ท่องเที่ยววันนี้นำมา present ได้ได้ว่ายกจังหวัดสงขลาทั้งจังหวัดมา present ให้ทุกท่านนะครับได้รับชมในขบวนพาเหรดนี้ด้วยและนอกเหนือจากนี้ครับเดี๋ยวสักครู่เดียวเนี่ยเดี๋ยวน้องๆก็จะมา present กันทีละคนนะครับว่าสำหรับชุดของเขาจะเป็นอย่างไรกันบ้างรวมถึงวันนี้เรามีรางวัลพิเศษด้วยสำหรับในวันนี้นะครับนั่นคือรางวัลขวัญใจของดีจังหวัดสงขลานั่นเอง
ใช่ ก็เดี๋ยวอยากให้ทุกคนนะคะ รอติดตามใน YouTube Grand ที วีนะคะ
ถูกต้องโอเคครับ
คือเนี่ย
อ่ะอะไรหนูพูดอะไร
อ่ะยังไง อ่ะ อ่ะเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดไปที่ไลฟ์ของ YouTube Grand ที วี นะคะ ฝากทุกคนไปติดตามกันที่ YouTube Grand ที วี ด้วยนะคะเดี๋ยวเรา
แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ